สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมสวนอีกแล้วนะจ๊ะ อันนี้สวนมะระนะจ๊ะมะระ มะระขี้นก ตอนนี้กำลังออกดอกกำลังจะเป็นลูกแล้ว อ๋อ เป็นลูกแล้วก็มีจ้า เป็นลูกแล้วก็มี นี่ นี่จะเริ่มเป็นลูกเล็กๆ เห็นไหมคะ ลูกเล็กๆ กำลังสวยงามเลยจ้า เป็นลูกแล้วจ้า กำลังจะ นี่รุ่นใหม่จะรุ่นใหม่กำลังสวยงามเลยจ้ะ เยอะด้วย ครั้งนี้เราปลูกเยอะหน่อยค่ะ ครั้งที่แล้วปลูกแค่ หกแปลง เที่ยวนี้เราปลูกเยอะ ดูเลยจ้า นี่ กำลังจะเป็นลูกนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเราก็ได้เก็บอีกแล้ว จะได้เก็บลูกมะระอีกแล้ว นี่ สวยๆเลยจ้าลูกมะระขี้นก เพราะเราปลูกเป็นประจำจ้า ปลูกแล้วเราก็ หมดรุ่นไปเราก็ถ่ายอีก มาปลูกรุ่นใหม่หมด หมดรุ่นนั้นเรามาปลูกรุ่นใหม่ นี่ สวยๆเลยค่ะ สวยๆ แต่ยังไม่เป็นลูกดีนะจ๊ะ กำลังจะเป็นลูก เป็นลูกแล้ว เป็นลูกเล็กแล้ว จะได้เก็บอีกแล้วจ้า นี่นี่มะระขี้นก สวยงามเลยจะสวยงาม สวยงาม โอ้ยตรงนี้เยอะจังเลย หลายลูกด้วย นี่ ก็ไปทางโน้นอีกนู่น กำลังจะเป็นลูกจะกำลังจะเป็นลูก สวยๆเลยจ้า มาเด้อไว้เก็บไปกินนะ นี่ลูกกำลังเล็กๆเลย ลูกเล็กๆลูกเล็กๆ นี่ เยอะจ้า ครั้งนี้เราปลูกเยอะหน่อย แฟนเป็นคนปลูก เราเป็นคนมาถ่าย นี่ เพราะเราต้องดู ดูแลแม่อยู่ในบ้าน อยู่ที่ บ้าน แต่แฟนน่ะเป็นคนมาปลูก อยู่ที่ในหนองเคียนนะจ๊ะที่ ไร่เราอยู่ในหนองเคียนนี่เป็นไร่จ้ะ นี่ โอ้ สวยงามจ้ะสวยงาม เราจะเดินมาเรื่อยๆ ดูเรื่อยๆ สวยๆ มีกล้วยด้วย ในป่ากล้วยเรานะจ๊ะ กล้วย กล้วย ข้างหลังเป็นกล้วย นี่กำลังจะออกลูกแล้ว กล้วย เยอะ กำลังเป็นลูกลูกลูก นี่ นี่เราจะเดินอีกแปลงหนึ่งนะจ๊ะ สวยงามค่ะมะระ กำลังเป็นลูกแล้วจ้า เดินอีกทางหนึ่ง เรามาอีกทางหนึ่งแต่เรากลับอีกทางหนึ่ง สวยจ้ะสวย สวยงามจ้ะสวยงาม กำลังเป็นดอก เป็นดอกสวยๆเป็นลูก เล็กๆแล้วก็มียังไม่เป็นก็มี กำลังออกดอกออกผล นี่นะคะดูจ้ะดู ดูแลกันไปด้วยดูความสวยความงามไปด้วย เดินไวไหมคะลายตาไหมลายตาไหม ก็เห็นความสวยเราก็อยากถ่ายเห็นลูกเราก็อยากถ่ายเอาฝั่งนี้ยังไม่เป็นลูก แต่แถวเมื่อกี้นี้เป็นลูกแล้วอันนี้กำลังจะเป็นลูกนี่ ให้ นี่ อ่านี่นี่นี่สวยๆจะสวยๆ สวยงามค่ะขอบคุณนะจ้าที่เข้ามาชมคลิป สวัสดีจ้า